สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วเป็นยังพอมาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีพอยเมกไอ้น้องนุ่งเฮา พอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นมือสันวันดีมือนี้พี่น้องนะครับไล่แรกอีบิงก็ อี พีแรก
อีพีแรกของจากใจหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสิน
อีพีแรก ใจ แม่นะครับ นะครับคลิปนี้พาพี่น้องให้ไปจอบจอบมองมองๆเบิง
เอาออกแน่อยู่ปากหนัง
นะครับ โอติ จะไปออกมันมันชินนะแม่พี่น้องคันออกจากบ้านเออ
มันแมนอยู่แต่ว่า
บางเข้าใจสิพาพี่น้องให้ไปจอบจอบมองมองๆเบิงทีมงานตลกเพิ่นสิซ้อมกันพาพี่น้องเขาเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บบรรยากาศนะครับตอนนี้เสียงรถปื้อปื้อเพิ่นกำลังเกตทางเข้ามาเอารถผู้ใดขึ้นรถเสียจิ๋วแต่
ฝนตกฝนตกคักหลายอัน
เออ
ห้างกันห้างกับมุนเบิดพี่น้อง
อืม นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวพาพี่น้องให้ไปจอบๆมองเบิ่งซุปตาเพิ่นสิซ้อมตลกกันมีอีพ่ออ้วนอีพ่อฝรั่งกอมลูกกำนันแพ้
เออวักหนึงอัน
อภิมหาอมตะ
วักหนึงหันอาจารย์ใต้กับลูกๆพักกันซ่อมแต่ช่วงนี้อาจารย์ใต้กับลูกๆพักกินข้าว
เอา เออเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปจอบจอบซองซองมองมองเบิ่งนะครับพี่น้องครับโอเคครับเอ้า
จ้ะ
สวัสดีครับอีแม่อีแม่ไม่ใส่
สวัสดีอีแม่ แม่คอยขับรถเอง
แม่
เอา เอาอีผิวไปไว้เนาะ
โอ้
เอาไปแม่ไงมาขึ้นมุนเน่เล่ ของอาจารย์โนตีเพิ่นมุนเน่เล่มาขึ้นนี่
ครับผม
อีแม่เจ้าของวง
วัดไงตัวนั้น
บัดไง
อีแม่แดง
โอ้
วัดไงตัวนั้น
บัดไม่ยิง
วัดแม่ยิง วัดไงตัวนั้นของแท้เด้นี่
ของแท้ของแท้
นี่ล่ะแม่ทัพใหญ่อ่ะ
ป้าพ่อ
พ่อแม่ทัพใหญ่เลยยินดีต้อนรับเพิ่นน่ะว่าอีแม่ว่าเอ้าเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจอบๆมองๆเบิ่งทั้งพุ่นนะครับพี่น้องไปเดินแม่
ยินดีต้อนรับเอ อ เดิน
รักสอบ
จอบจอบไปจอบอยู่ไปจอบอยู่หุ่นไปจอบอยู่หุ่น <laughs> ว่าจะมาจอบนะเด้ จอบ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 
โอ้ยบ่เปลี่ยน วันนี้ผู้หนักขยะกว่าเป็นตูผู้เดียว
<laughs>
ไปขับเบิ้งเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณต้นเทอร์โบ
จ้า สวัสดีค่ะ
ต้นตระกูลเหลง
ตะกี้กับโต๊ะ
ตะกี้อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันอยู่นี่ต้นตระกูลเหลง
โอ้เป็นลูกอีพอเฮ้ยหลายคนอยากเห็นอี
เป็นลูกเป็นลูกเป็นเต้าอีพ่อนี่ล่ะ
พ่ออ้วนน้องเหลง
พอเด้อยากเห็นอีพออ้วนนี่เห็นโตเป็นๆแล้วพี่น้องนี่ละอีพออ้วน
ยิ้มแนวว่าท่านบันไดพ่อยิ้ม
ยิ้มบ่ได้ <laughs>
แล้วไม่ได้ใส่แขว
ฮะ
แล้วไม่ได้ใส่แขว
ผู้ใดตีเรา
เราสิไปสอบ
เอาไปสอบสอบยังพอ
ไปสอบโรงพักคุณเนาะมืออื่นเนาะ
สอบไม่ยังนี่มาใส่
สอบปากเป้าเว้ย
สอบ <laughs>
เอาแก้วไปยังไง
โอ
เอาเป่า
ไอ้
้
สอบปากเป้าก็ซ่อมไม่นะ
สอบไป
โอ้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 
ซ่อมสอบปากเป้าเนาะ
โอ้พาพี่น้องเข้ามาจอบจอบซองซองมองมองเบิ่งนะครับอย่าลืมมาเรียกให้กำลังใจเขามาในกลุ่มไล่ปิด
อย่าลืมมาแรงนะคะเด้
นะครับ
อ
นะครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม
แม่นะครับพี่น้องเขาจะเบิ่งคลิปเต็มเต็มเบิ่งว่าผู้ใดสิแต่งตัวแบบใดพ่ออ้วนสิเฮ็ดสิเล่นเป็นหยังพอฝรั่งสิเล่นเป็นหยังกำนันแพทย์สิเล่นเป็นหยังมื้อแรกเฮาเบิ่งกันนะครับตอนนี้พาพี่
เมน
ตายอยู่ตายอีกหลายคนอยู่มาประท่านหอดหัวตะหอดหนองบัวแดง
น้องมาจอบจอบมองมอง ปาดทั่วน้องบัวแดง
หอดตึกอัน
<laughs> น้องบัวแดง
ถึงเวลากันได้คือเก่าแต่ว่าตอนนี้ข่อยสงสัย
โอ้ แม่
สงสัยยังอีก
ตะกี้อยู่น้ำกันคือว่าท่านได้ปั่นนี่ตอนนี้
ตรงไหนคะอย่ามาใกล้กันอาจารย์
หมายถึง ครับ
บอกแล้วอย่ามาใกล้กันน่าจะคลองกัน
<laughs> หายออกกัน
นาพิโยชน์
ตะกี้ ตะกี้อยู่น้ำกันล้อ รอ
โอ้ยอย่างนี้เราเป็นไม่ยิ่งทีเดียวนี่
ไม่ยิ่งแล้วพาแล้วอาจารย์พาแล้วไปพาเรียบร้อยแล้วพาใส่พาใส่จริง
ฮะ โอ้ พาใส่ <laughs> ใส่จริง โอ้น้ำจิ้มเป็นบางพาใส่จริงโอ้ยเนาะไม่ไม่ไม่ยังระบาดนี่โอ้ยเอาเอาขออนุญาตพาพี่น้อง
พาแล้วพาแล้ว
เย็นซ้อมที่เป็นใส่กิ้งของพ่อพาเราพยากจะเป็นจังซี่
เข้านะครับ โอ้
กำลังปรับพื้นที่
ซุปตาเพิ่นกำลังเว้ากันพี่น้องซุปตานะครับ
โอ้ยอยากจะแก่ตัวนี้ก็มาขึ้นนี่
เนี่ยอันเก่าตัวนี้ไหมมาแม่แม่นี่อัน
พอละ
โอ้ไม่ตีตัว
เก่าอีกแล้วแม่นี่
สีเดียวกัน
อันเก่าอีกแล้ว
สีเดียวกันที่
เอากะอาบมันขึ้นนี่แล้วก็
โอ้มันมีหลายตัว
ใส่ ใส่สุดมือละสุดตลอดเนาะ
เนาะ
ใส่ยังดูซักดูกับ สีกเบิดเนาะ
ผู้เขาก็ใส่ผู้เขาก็ใส่มือละทุด
ทากันเลย ทาแล้ว
ฮะ
พาแล้ว
ทาแล้วเบิ้งเนี่ยเนี่ย
พาไหน
พายัง
หมอทำทาสิจันสิสิโชกไข่เบิ้งอะ
โอ้
ทาแล้วยายายา
เออ
ทาอีลิ้นยา แม่พาใส่จริงเนี่ย
มาเจ้าของเป็นพระเอกเป็นหัวหน้าจะมาหาตลกนะเพิ่น
เออ เออ
อ๋อให้คนได้รุ่นเนาะ
เออ
เฮ้ย
แนะแนวกันไป
อ
เพิ่นน่ะ
แม่นความเล่าหั่นล่ะ
ืม
เออ
ญาติขึ้นตลกเพิ่นเบิดเอารถ
จัก
ของแท้เลย
เออ
แม่โอ้ยมาหาอ้าง
อ้างอีกแล้วอ้างขี้โพอีกแล้ว
ของแท้เลยพระไอ้ดีนี่
เออ
เอาพ่อขยายเจ้านี้เรา
พระใส่ พระใส่จริง
เออไปละตี
ไปแล้ว
อืม
ท่านผู้ใดบ่พันพากับพารถไถนอนป่าจะเข้า
เฮ้ย
<laughs> รถไถกำลังมาถางทางพี่น้องนะครับกำลังมาถางทาง
ออกกว้างๆออกกว้างๆเจ็บจังหน่อยอยู่ตรงนี้ละ
โอ้
ก็มีเนี่ย
นี่ครับ
นี่งานกันนี้เจ้าความแล้วนี่พ่อก็
เพิ่นกำลังมา
พ่อแขวน
อันเกี่ยวไว้
ให้ไปให้แล้วนี่
เกี่ยวไว้ให้เรียบร้อยแล้วหยาก็ได้
โอ้
ให้กับไฟให้กับท่อมน้อยไว้นี่
เกี่ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว โอ้เย็นดีเงื่อนเงื่อนพระอ้วนคือเย็นดีแท้ พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งจักบาทก่อนนะครับ
เจ้าบ่ เจ้าบ่มาเบิ่งกับเจ้าเนี่ยอาจารย์
เป็นได
ของน้ำพ่อเห็นไหม
เจ้าอยากเข้าไปในเงี้ยนเด้อ
เป็นหยังแล้ว
ไปบ้านบ้านผีสิง
พ่อเอ้ยเจ้าเคยให้ลูกให้เต้าเว้าได้แต่พ่อฮะ
ไปก็ว่าสิอักอยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ยไว้ว่าสิอักอยู่ผู้เดียวว่าซั่น
แล้วเขาเอิ้นบ้านนี่ยังกับแม่เฮาอ่านอันที่มีผีหลอกบ่แม่บ้านผี
บ้านผีสิง
เออ
ต่อไปมีผี
โอ้
โลกนี้ผีมีเจน
เออโอ้โอ้โลกนี้ผีมีจริง
ผีเจอผี
เอาถามเบิ่งเพิ่นซ้อมตลกนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังสิปรึกษากันนะครับ
เอาคือดีแต่เงี้ยแปลกๆเบิ่ง
เพิ่นวางได้ก่อนพ่อหัวหน้าระวางได้ก่อน เพิ่นวางได้ก่อนนี่
อันนี้ไถซื้อให้ย่างของยืดยืดคือเอารถแต่เที่ยวทางเขา
<laughs> โอ้ยจักสิไถเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ได้ยัง
ตั้งแต่กี้
โอ้ไถ
ยางมาตีกัน ยางตีกัน
เออ
ตั้งแต่กี้ แล้วทำแม่ลำพ่ออยู่นี่
เออ
ทำน้อยอยู่นี่ก็มองนี่ละมองยัง
เออ
ไปสามปีกลับขึ้นมา
เป็นไดแพ้กลับมา
หนทางเบิดเลย
กลับขึ้นมาเป็นไดแพ้
กลับขึ้นมาเป็นยังไงแม่บอกดูแม่
ลุกขึ้นดูเว้าสู่พี่น้องเขาฟังดู
บอกดูกลับขึ้นมา
จานดิ
วิจารณ์จักบาทดูด่าหัวหน้าจักบาทดู
เป็นยังไง ไปสามปีกลับขึ้นมาเป็นยังไง
คือเก่า
คือเก่านี่หมายถึง
หกคือเก่า
โอ้ย
อันเก่าซะดิ
อันเก่าตัวนี้ไหม
เก่า
เออ
เอาหัวหน้าก็อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นเนาะ
เออหัวหน้าก็อยู่ร้อยเอ็ดเอาไปคืออยู่ร้อยเอ็ด
นะ
ไปอยู่นี่เจ้
ฉันร้อยเอ็ดฉันอยู่ขอนแก่นเนาะ
อืมกลับคืนมาก็ยังคือเก่า
ฉันอยู่นี่แล้วฉันสิควดไปยังไงเราทางน่ะ
หนทางเสียแม่กลับขึ้นมาแม่
โอ้ ได้ยินบ่หัวหน้า
ขนาดบ่วงไม่ใช่ไม่ถึงมันตัวตัวแม่ท่าน
แพ้เว้าเพื่อนเจ้า
ไปอยู่ไสมันก็เว้าพื้นดอกแพ้น่ะนะ อยู่ตอนหน้ายังเว้าพื้นอยู่
เออ รับหลังอยู่ซ้ำไหนวะ
ดันใจมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
ไปอยู่น้ำ ฮะ
ไปทั้งพี่ไปกัน
ไปทั้งพี่ประสันในภาพพี่น้องเบิ่งยังนอกบัดนี้เนาะ
อย่างอีกมาดิ
มันมีมาถึงเนี่ย
เฮ้
ยัง
นั่นนั่นได้ออกงานหลายพี่น้องเบิ่งบัด เป็นจังได
โอ้ ปืด
เนี่ย โดนได้ออกงานหลายนั่นน่ะ
พอซะก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แมนบ่
พอแล้วจะอธิษฐาน
เพิ่ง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 
ปืดของแท้อีหลีตัวนี้พี่น้อง
ของแท้ของแท้บ่ได้ออกงานแต่เทียเนาะ
ป้า
สองแก้เลยผู้ที่สองเล่นน่ะ
ด
ฮะ
ผู้ที่หนึ่งเขามารับไปแล้วครับไง
โอ้เอา
ยังยังยังมีหุ่นที่ที่สองหุ่นหนึ่งไปแล้ว
เอออธิษฐานแล้วก็ขอสามเทีย
ข้อสามเทีย
เอออธิษฐานแล้วขอสามเทีย
บัก
นั่งเฝ้าติงให้เรียนเลย
บ่เรียนเลยว่าพี่น้อง
ยังภาวนาอยู่หันละ
ความเป็นจริงได้นะพี่น้องนะครับปาดตัวแม่แต่ละตนเป็นตาสงตนแต่ก็บ่ล่ำนี่เขาสิได้ล่ำง่ายบ่นี่ บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลาะหาเบิ่งก่อนหาถ้ามีอันแมวมีหยังมาออกลูกใส่นี่ <laughs> ตู้ลำโพงพี่น้อง โอ้ยอ่ะพี่น้องเฮานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมเขามาเบิ่งนะครับมาแรงพี่น้องนะครับให้กำลังแรงใจพาพี่น้องเฮาเก็บเล็กเก็บน้อยเบิ่งทีมงานอาจารย์ตลกเพิ่นอีพ่อฝรั่งกอมโลกอีพ่ออ้วนโหลงเหลงกำนันแพ้นะครับพี่น้องล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินที่เคยอยู่กับหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้อง
เพราะว่าไอ้นี่ลูก
น้องคุณต้นเทอร์โบนะครับพี่น้องหลายๆคนอาจเห็นบทบาทอยู่ทั้งอ่าหมอลำหลายๆคณะนะครับพี่น้องเฮานะครับ
เดี๋ยวค่อยไปที่ตู้กลับมาพอดี ส่งยา
พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ
ส่งยาส่งยายา
นะครับ
ไอ้แพ้รีบไปส่งยา
อย่าหยัง
ยาแก้ตาแดงสั้น
ตา
โอ้เดี๋ยวนี้ถามไหมผมบ่ห่มน่วมติ
แม่นไป
อุป้า
ไปพบผม ลงเครื่องมา
โอ้ยมักมองนี่ละ
ลงเครื่องกับน้องบัวแดง
มัก มักมองนี่ละไหมผมบ่ห่มน่วม
ดีดีอีหลียาตา
ยาตา
แม่น
ตาย
พี่น้องเอาไปหยอดแล้วที่แรก ทางซ้ายนี่เลี้ยวบ่เห็น
เออครับ
เขาสหายน้ำเหรอ
เพราะหยอดทั้งสองตาเดี๋ยวนี้
เรียบร้อย
ทั้งสองทางเลยตอนนี้เลี้ยวบ่เห็น
โอ้ย
คันกินคันกินบ่เหมือนเอาเทใส่ถาด เทใส่ตากแดดปั้นเป็นยาลูกก่อน
เออ
ยาตานี่นะ
จูดเออจูดกันยุ่งดีแต่เด้
โอ้หิวมันหิวบ่
หิวมันหิว
โอ้อันนี้ประสงค์ตัวนี้
เนี่ยประสงค์
สรรพคุณขอบจักรวาล
แมน
โอ้ยาร้อยแปด เคยพ่ออยู่ได้ยาร้อยแปด
เป็นไงพอ
โอ้ยใครจะเอาขี้เลื่อยมาตัวขายให้กันเนาะ ขี้เลื่อยนี่แบบ
ถึกไหมน้ำเกลี้ยงแน่ใครเนาะ
โอ้ยซื้อห่อละพันสองผู้เด้ผู้มาขายน่ะ
เออ
อย่าเฝ้าเปิดเด้อพอเอาขึ้นห้านพระไปจักเจ็ดมือไว้สั่น โอ้ยก็บ่ท่านเปิดแล้วก็ซื้อแล้วก็ขึ้นห้านพระเลย
เป็นไงพอบาดนี่
โอ้ยก็เจ็ดมือพุ่นแล้วก็เอาลงมาเนาะวายอยู่หันนบอยู่หัน
เป็นไงบาดนี่ อืม
มาฉีกออกมาขี่เลี้ยเข้าดิแหม่ โอ้ยห่ามึงเคยจะ
สุด เจ็ดมือเขาไปหอดใส่หรอวะ
จักเลย
เขาเพียว่าเจ็ดมือเขาจะได้ไปไกลเห็นไหม
โอ้คือเหตุผลว่า
มันฮอดใส่ฮอดสงขลาผมจะได้บอกไปมาขายนั่น
คือคือคือเหตุคือเหตุผลว่าเจ็ดมือค่อยเปิด
แต่ว่าเก็บมือเนาะ
เออเจ็ดมือค่อยเปิดก็บ่กล้าเปิดเนาะไปหยาบ
ย่านผิดสูตรบ่ย่านผิดย่านผิดผิด
ย่านพิสูจน์ มันก็เว้ามาคักเด้มันไปหาน้ำผู้น้ำผามาจากสมุนไพรมาจากลาวแน่มาจากเวียดนามแน่มันมาเอามาผสมกันไหมหม้อนั่นกับพันสองบ่ได้แพงเลย
แต่สองมือเขากลับไปไก่ไปแง่เราละ อันนี้ก็ว่าเจ็ดมือเนาะ
ยาต้มบ่
ว้ายมันยายาผีบอกว่าซั่น
เออ
ยาปูฤาษีว่าซั่นมาร่วมกันสมุนไพรร้อยชนิดว่าซั่นมันว่า
เออ
ถ้าใจขังอีหลีเจ็ดหมื่นบ่พอ
เจ็ดมือเอาคืนห้านพระนางนบนางบ่ายอยู่หั่นย้อนอยากเศร้าแม่ โอ้โอ้โอ้
ผลปรากฏแล้ว
ว้าย
ขี่เรื่อย
ก็ต้มต้มกินอยู่ได้เหรอเสียดายเงินพันสองบาท
เป็นไงบัดนี้
โอ้ยที่แรกแขนทั้งนี้ยกบ่ขึ้นเลย ต้มกินสองมื้อเท่าแล้ว
ยกขึ้นดิ
เป็นไง
ขาก็ลอยน้ำบัดครับ โอ้ยกูจะน้ำขาบอกว่าขายยาสมุนไพรดิ
น้ำขาจังได้เจ็ดมือเราไปฮอดใส่แต่สองมือก็ฮอดประเทศนอกแล้วแหม่
ขันมันบอกเปิดเลยแต่มือนั่นก็บ่ได้เสียเงินพันสองเนี่ย
โอ้
เออนี่
เอาประสบการณ์นะครับพี่น้องเรียก
นี่คือเล็กๆน้อยๆของตลกเพิ่นดอกพี่น้อง
เล็กๆน้อยๆ ของตลกนะครับมือแรงพี่น้องเขา
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งหลายก็ได้เขากลุ่มมาแล้ว
นี่
นี
มือแรงเขากลุ่มมือ่แรงเอา
ล่ะ
เปล่าข่าวกวงเปล่าข่าวกวง
ตอนนี้ แค่โซกันกับเป็นน้ำจิ้มนะครับให้พี่น้องเขาได้ม่วนกันแล้วเดี๋ยว
เอาอันนี้กับผมเคยเห็นกระเทียเนี่ยก็ได้
ไม่ยังนี่พ่อ
ไปทางไหนกับพ่อจัตตะโกดัด
ไม่อยาก
พี่น้องมาเบิ่งมาดิมาขามดัดแม่ โอ้ย มาขามดัดมาสั่น มันแม่นบ่ล่ะพ่อมาขามดัด
กินเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
เอาปัจจุบันตอนมันดัดลายดัดละดิ
โอ้ยเนาะโอ้ยนี่ก็แม่นคือกันตัวนี้พ่อ
ขนาดงามอยู่ได้พ่อ
อืมเอ้า
บัดนี้มาอยู่น้ำเจ้าก็เลยประดาดพ่อ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิปซ้ำนี่พี่น้องเฮามื้อแลง
แต่ได้ที่มิได้แตนนี่ดิ
เบิ่งเต็มๆอยู่กับ
เดี๋ยว
กลุ่มนะครับจากใจหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้อง
เขาในเพจของหัวหน้า
เขาในเพจ นะครับหมอลำหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้องยังท่านยุนบ่กำนันแพ้
จ้ะ ท่าน
ท่าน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 
บัดนี้คัน
ท่านว่างไหนเขาแบบไหนเกาะ
ท่าน คันแม่นบ่ท่านซื้อเบิ่งย้อนหลังก็ได้
เฮ็ดแบบไหน
โอนมาเลยเงินนั่น
เออ
แล้ว
ย้อนไปเบิ่งที่
แอดมินเขาสิส่งลิงก์ไปให้แล้วก็กดเข้ากลุ่มเอง
อ๋อเข้ากลุ่มของหมอลำหนึ่งรุ่งทิวา
แม่นคันคันผู้บ่ฮู้จักว่าสิโอนเงินเข้ามาได้เข้าไปในเพจหมอคณะหมอลำหนึ่งลุงที่ว่า
อืม
เดี๋ยวสิเห็นเลขบัญชีอยู่หั่น
โอ้จัดทีนี้คือจัดการเลยมั้
ร้อยจักบาทก่อน
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าบาทได้สองมือตกมือละเจ็ดสิบบาท
โอ้คุ้มแสนคุ้มทุ่มแสนโอ
เจ็ดสิบกว่าบาท
อื้ มคุ้มแล้วนะครับพี่น้องคุ้มแล้ว
แต่ไปปิดนี่กับมือละร้อยยังบ่ได้พอสองมือดอก
เป็นไง
บาทละร้อยเท่าน่ะ
โอ้ นะครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำในคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ